สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายลักษณะของดอกหางนกยูงกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ลักษณะของดอกหางนกยูงนะครับ จะเป็นช่อนะครับ นี่คือกลีบเลี้ยงนะครับ ซีเพล กลีบดอก พีทัลนะครับ เกสรเพศผู้สตาเมนนะครับ ในเกสรเพศผู้จะมีทั้งก้านชูอับเรณู และก็อับเรณูนะครับ เกสรเพศเมียพิสทิลนะครับ จะมีทั้งก้านยอดเกสรเพศเมีย และยอดเกสรเพศเมียครับ จำนวนเกสรเพศผู้มีทั้งหมด 10 อันครับ ส่วนเกสรเพศเมียมี 1 อัน จำนวนรังไข่ภายในดอกมี 1 อัน ในรังไข่จะมีออวุลอยู่ด้วยครับ และตำแหน่งรังไข่อยู่เหนือกลีบเลี้ยงครับผม ไปเรามาดูลักษณะของดอกกล้วยไม้กันบ้างครับ ดอกกล้วยไม้มีลักษณะเป็นดอกช่อครับ ส่วนประกอบก็จะมีกลีบเลี้ยงซีเพลมี 3 กลีบครับ กลีบเลี้ยงอันบนแยกเป็นอิสระ กลีบเลี้ยงพ่วงข้างเชื่อมติดกันครับ ส่วนต่อมาจะเป็นกลีบดอกพีเทิลนะครับ มี 3 กลีบ กลีบดอกแยกออกจากกัน และอีกอันหนึ่งเรียกว่ากลีบปาก ลิปครับ ต่อไปเป็นเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย เชื่อมติดกันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าเส้าเกสร ส่วนบนสุดเป็นอับเรณูซึ่งมีฝาปิดเอาไว้ ถัดจากอับเรณูลงมามีลักษณะเป็นแอ่งมีน้ำเหนียวๆคือเกสรเพศเมีย ส่วนรังไข่อยู่ใต้วงกลีบครับ